จ๊ะเอ๋ ฮัลโหล ลุงเฮามาแล้วจ้า
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอใน Luna Classic The Series นะครับ วันนี้ episode ที่ ยี่สิบห้า นะครับ จะมาคุยกันเกี่ยวกับตัว Proposal แปดแปดหนึ่งสาม นะครับ ที่มีความเกี่ยวพันกับบทความใน Medium ของตัว Edward Kim เนาะ ก็จริงๆ การตั้งทีมงานเข้ามากำกับดูแลเรื่องของการบริหารจัดการของตัว Luna Classic นั่นเองนะครับ ก็เสนอมานะครับ ไม่รู้ว่าจะออก เป็น yes หรือ no เนาะ ก็เดี๋ยวลองลองไปดูนะครับ ทัศนคติรวมถึงความคิดเห็นของผมนะครับ ว่าผมคิดเห็นยังไงนะครับ กับเรื่องนี้เนาะ ก็ก่อนรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำเนื้อหาดีๆต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ update ราคาสักนิดหนึ่งนะครับ จริงๆ ราคาก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ ใน Coin Market Cap นะครับ ก็อยู่ในอันดับที่ สามสิบหก นะครับ ราคาอยู่ที่ อี สามสองสี่ห้าห้า นะครับ ปรับตัวลดลง สามจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เรื่องของตัว Wallet Wallet เนี่ยมีการปรับลดลงนะครับ ลดลงอย่างต่อเนื่องเนาะ เพราะว่าเข้าใจว่าราคาทรงๆ หรือไม่ก็อาจจะไปขายซื้อตัวอื่นนะครับ ช่วงนี้ Dogecoin ก็หลังจากพี่อีลอนซื้อ Twitter ไปก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างอย่างพอสมควรนะครับ ก็อาจจะมีการขายนะครับไปซื้อตัวอื่นก็ได้นะครับ ส่วนตัว Wallet เนี่ยในลักษณะของตัว Top สิบ เนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะเนาะจาก สิบเอ็ด เหลือ เก้า นะครับ จากรอบที่ผมทำคลิปเนาะก็ทั้งหมดลดลงหมดนะครับ ก็ถือว่าผมมองว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมีการกระจายลงด้านล่างเยอะขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเรื่องราคากับตัวประวัตินะครับ ต่อมาเรามาคุยนะครับ อย่างอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเพื่อนๆคงจะคุ้นชินกับภาพนี้อยู่แหละนะสี่เรื่องนะ นักพัฒนาตรวจสอบ Validator นะครับ อยู่ ยู เอส ที Unpeg เนาะแล้วก็ Luna มากเกินไป วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับ ไม่มีนักพัฒนาที่เป็นจริงจังแล้วกัน เป็นขาประจำนะครับ ที่เราต้องจ้างมา วันนี้เลยต้องมาคุยนะครับ ที่เอ็ดเวิร์ดคิมพยายามจะมาเล่า หรือพยายามจะตั้งตัวโปรแกรมของทีมเนี่ยขึ้นมาเป็น Grant Team เนาะจะเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับทำไมต้องตั้ง Terra Grant Program เนาะแน่นอนนะ จริงๆมันมันก็มีหลายเหตุหลายปัจจัยเนาะเพราะว่าสืบเนื่องจากตัวตัว proposal ตัวหนึ่งมากกว่านะ เรื่องของตัว สาม ห้าสองสามสี่ ตัว parameter change proposal เนาะที่เปลี่ยนจาก tax burn นะครับ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับคำถามคือแล้วมันกระทบอะไร ซึ่งใน ศูนย์จุดสอง นะครับ ถ้าเราเทียบไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะมีการเข้าไป burn ใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เอาไป burn แล้วหักไป สิบเปอร์เซ็นต์ เข้า Community Pool นะครับ ซึ่งโหวตผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้จริงณปัจจุบันเนาะ ซึ่งพอมันมีการมีการโอนเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ใน Community Pool แสดงว่าตัว Community Pool เนี่ย มันก็มีเงินเพิ่มขึ้นนะครับ แทนที่จะเอาไป burn ทั้งหมด นะครับ ฉะนั้นถ้าไม่บริหารจัดการ ผมมองว่าก็อาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับ chain มากนักนะ ฉะนั้นจำเป็นต้องมีคนที่บริหารจัดการแล้วก็ทำมันให้ ดีขึ้นนะ โดยนำเงินส่วนเนี้ยมาพัฒนาต่อเนาะ ฉะนั้นเราไปดู Community Pool สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอกณปัจจุบันเนี่ยผมอาจจะแคปมาสักวันสองวันแล้วเนาะ Community Community Pool นะครับ เข้ามาที่ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านนะครับ ตัว Luna Classic ณปัจจุบันเนาะ ที่มีการมิ้นล่าสุดก็คือ สองร้อย ล้านเหรียญนะครับ จากจากรอบที่เป็น burn เนาะ ซึ่งเดี๋ยวรอบรอบนี้รอบ Epoch อีกรอบหนึ่งนะ ก็ก็จะมีการเติมเข้ามานะครับไม่แน่ใจว่า เกือบเกือบนะครับ อาจจะเป็นหนึ่ง billion หรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูเนาะ อาจจะยังไม่ถึงนะครับ เพราะว่า ล่าสุดไปนั้นมีการ burn หนึ่งจุดสอง เนาะอืมแล้วก็ รวมถึงมีเหรียญ ยู เอส ที ซี นะครับ อยู่ที่หนึ่ง ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเหรียญ ยู เอส ที ซี นะครับ Luna ก็ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้าน นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Community Pool ถ้าเกิดเราเก็บไว้เฉยๆเหมือน ฝากธนาคาร จ <coughs> ริงๆมันก็ไม่ได้ดอกอะไรด้วยซ้ำจริงแย่กว่าฝากธนาคารคือ ปล่อย Community Pool ทิ้งเอาไว้เฉยๆเนาะไม่ได้สร้างให้เกิดประโยชน์นะครับ ฉะนั้นเติมแล้วก็ต้องรู้จักใช้นะรู้จักบริหารจัดการถึงจะทำให้มัน งอกเงย ไม่งอกเงยใน ในรูปแบบของตัวมูลค่า ในใน Community Pool ก็ให้งอกเงยในลักษณะที่เป็นความความเจริญเติบโตของ chain แล้วกันนะ ฉะนั้น ทางเอ็ดเวิร์ดคิมนะครับก็เลย ทำตัวนี้ขึ้นมาเนาะแต่การที่จะนำเงินออกจาก Community Pool เนี่ยจำเป็นต้องเสนอ proposal นะครับ เพื่อให้ชุมชนโหวตเนาะ ว่าจะเอาไปใช้อะไรทำอะไรนะครับ ตัว Edward Kim ก็เลยออกมา เขียนตัว Medium นะครับ Promote Chain Utility นะครับ ผ่าน การจัดตั้งนะครับตัว Terra Classic Grants Program เนาะ เขาก็พูดเท้าความแหละว่ามันผ่านมาจากตัว proposal ห้าสองสามสี่ เนาะ นะครับ ทุกๆ epoch เนี่ยจะมีการ สร้างเหรียญ Luna ขึ้น ต้องอ บอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับ การสร้างเหรียญ Luna เนี่ยมันไม่ได้ ต้องบอกงี้ เวลาเผาเนี่ยปกติเนี่ย เขาเปลี่ยนแค่พารามิเตอร์เนาะจาก หนึ่งจุดสอง เป็น ศูนย์จุดสอง ฉะนั้นในตัว Smart Contract เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ฉะนั้นมันก็ทำปกตินี่แหละ นะครับ ก็คือเอาไอ้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไปเผาทั้งหมดนะครับ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงตอนช่วง epoch นะครับ มีการปรับเปลี่ยนโดยการขอมิ้นไอ้ส่วนนั้นกลับมา แทนที่ว่ามันจะโยนไปเผาใช่ไหม แทนที่มันจริงๆมันต้องมันต้องไม่เผา แต่มันโยนไปเผาหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ขอมิ้นในส่วนที่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ศูนย์จุดสอง เนี่ยกลับมาใหม่นะ มันก็เลย มีการต้องทำย้อนไปย้อนมานะครับ แต่มันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ จะได้ไม่ต้องไปแก้ตัว Smart Contract เยอะนะครับ หรือตัวโปรแกรมเนาะ ฉะนั้นในตัว Procedure เนี่ยเขาก็จะมีการเขียนอธิบายนะครับ ตัว Terra Classic Grant Program เนี่ยวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเนาะก็มีหลากหลายนะครับ ฉะนั้น ในตัว เดี๋ยวผมเล่าอีกทีเนาะไอ้ว่ามันมีในตัวโปรแกรมมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมเอาบีบเร็วๆเนาะในเว็บ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูเนี่ยณปัจจุบันเรื่องของตัวโปรโมทเนี่ยก็คือเรื่องของพอผ่าน Medium มามีการพูดคุยแล้วใช่ไหมครับ ใน Agora Classic เนาะ ทางตัว Edward Kim นะครับ อี เค แปดสองหก เนี่ย Edward Kim เนี่ยมีการเสนอ proposal number แปดแปดหนึ่งสาม นะ บางทีมันจะมี proposal ตัวปลอมอยู่นะ ดูให้ดี ตัวจริงคือ แปดแปดหนึ่งสาม ณ ปัจจุบันเนี่ย คิดว่าน่าจะผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะเหลืออีกสัก ประมาณอีกสัก สี่ห้า วันเนาะ ตอนนี้ เก้าสิบเอ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าผ่านแล้ว โหวต yes มา เก้า validator ซึ่งเจ้าใหญ่คือตัว Allnode นะครับทำการโหวตมาโหวต yes มาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะผ่านแบบไม่มีประเด็นอะไร ซึ่งส่วนตัว ก็ก็เห็นด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดประเด็นอะไรนะครับ ซึ่งในตัว ในตัว proposal เนี่ยที่เขียนไว้เนี่ยเขาก็จะมีการพูดถึงการทำ Terra Grant Foundation dot org นะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ก็ จะบอกเลยครับว่ามันเกี่ยวข้องกันกับตัว ห้าสองสามสี่ proposal นะที่เกิดขึ้นในการนำตัวเงินที่ได้จาก Community Pool มาใช้เนาะ ตรงนี้ก็ อธิบายอย่างนี้ครับ ก็คือว่าจริงๆอ่ะเขาอยากจะ ที่เขาพยายามทำอย่างนี้คือวัตถุประสงค์หลักคือเขาอยากหลีกหนีออกจากตัว Terraform Lab เนาะ โดยการทำพวก Run Community ตัว Run แอล ซี ดี Endpoint เองนะครับ คือ ข้อมูลแล้วกันต้องใช้คำนี้นะครับ Light Diamond Light Client Daemon นะ ก็ตัวนี้เป็นตัวรวบรวมข้อมูลของตัว Blockchain แล้วกันนะครับ ให้อ้างอิงเนาะ ใครจะไปเอาธุรกรรมก็อ้างอิงจาก แอล ซี ดี ตัวนี้ซึ่งของเดิมเป็น Terraform Lab ถ้า เขาปิดอะไรไปเราก็ทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นตัว Terra Rebel ก็พยายามที่จะทำ แอล ซี ดี เป็นของตัวเองนั่นเองนะครับ จะได้ เป็นโหนดของตัวเองชัดเจนเนาะ เก็บข้อมูลของตัว Terra Classic Chain ทั้งหมดนะ รวมถึงตัว Wallet นะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ Library อื่นๆ ซึ่งณปัจจุบันก็ทำอยู่เนาะ แต่ว่า ก็ทำโดยอาสาสมัครแล้วกัน ต้องใช้คำอย่างนี้ <coughs> ว่างก็ทำ ไม่ว่างก็ไม่ทำเนาะ เพราะเขาไม่ได้อะไร นะครับ แล้วก็เรื่องของอ ตัว สิ่งที่เขาจะทำเนาะก็คือทีมเนี่ยเขาจะบริหารจัดการนะคุยกันกับพวกสมาชิก Validator Developer แล้วแล้วก็ User อื่นๆเนาะ แล้วก็มีการนำเสนอตัว Proposal นะครับที่มันเป็นประโยชน์ต่อ chain ไม่ว่าจะพวก เอ็น เอฟ ที นะครับเรื่องของ Material ที่ใช้ในการศึกษาตัว Terra Classic เพื่อที่จะให้ทุกคนเข้ามา develop ร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Dev ทั้งหลายเนาะ นะครับแล้วก็ไปคุยกับพวกอออกสื่อทำ Marketing เนาะ พวก Validator ต่างๆ อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะพอสมควรเนาะ ก็เอาผมเอาใจที่เด็ดๆเนาะก็ <coughs> ส่วนในเรื่องของคนที่จะเข้ามาจอยก็สรรหาบุคคลแล้วกันเข้ามาพัฒนาร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีม Marketing หรือเป็นทีม Dev ก็ตามนะครับ รวมถึงคนที่คิด Proposal ฉะนั้น Proposal ต่อไปเนี่ยก็จะถูกผ่านจากทีมนี้ นะครับ แล้วก็ รวมถึงการคิดแผนต่างๆ เช่น ยู เอส ที ซี Repeg เนี่ยก็จะไม่อิงกับ สลาดาหรือจะไม่อิงกับ Alex for Child นะครับ มีการถกกันไปถกกันมาเนาะ ฉะนั้น พอมีทีมนี้ก็เหมือนมีโต๊ะให้นั่งคุยกันจริงจังนะครับ เพราะว่ามีการจัดตั้งขึ้นมาแล้ว นะครับ แล้วก็เอาไปโพสต์ใน Agora นะครับคลาสสิกคุยกันให้เป็นเรื่องเป็นราว นะครับ แล้วก็ แล้วก็ ทางทีมเนี่ยก็จะทำคล้ายๆวิดีโอแล้วก็อัปเดตเกี่ยวกับโปรเจกต์ของตัว Luna Classic อย่าง บ่อยครั้งแล้วกันทำให้ไม่ขาดหายไป ฉะนั้นหน้าที่หลักๆ ก็คือควบรวมข้อมูลที่มันเป็นทีมมากขึ้น ไม่ใช่แค่เป็นอาสาสมัครละ นะครับ ณ ปัจจุบันก็มีแต่ก็ เอ็ดเวิร์ดคิมก็ทำอย่างหนึ่งซาลาดาก็ทำอย่างหนึ่งนะครับ คนนั้นคนนี้ก็ทำอย่างหนึ่งคือ ทุกคนมันดูกระจัดกระจายเนาะ วันนี้จะรวมเป็นศูนย์เดียวนะครับ ฉะนั้นทีมนะครับ program staff เนาะ ซึ่งเขาก็บอกแล้วว่า อันนี้เขาเสนอนะครับว่า โอเค คนที่จะมาร่วมในการทำ multi signature เนาะ ก็คือ Edward Kim หนึ่งเป็น program director นะ แล้วก็ตรงมาคอ ฟอเรรานะครับ อ่านผิดขออภัยนะ เป็น program manager นะครับ ก็คือคอยดูเรื่องโปรแกรมนะครับ อันนี้รายละเอียดว่าใครจบอะไรก็อาจลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ ผมยังยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับ แต่คิดว่า น่าจะคัดสรรมาอย่างดีนะครับ คนสุดท้ายก็เป็นเดวิดนะครับ โคเน่อะไรครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็คือ multi signature ก็คือ ก็ต้องทรายสามคนนะครับ สายสองในสามนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเขาตั้งไว้ยังไงนะครับสองในสามหรือสามในสามก็ รอดูนะครับ ส่วนตัว address ตัวนี้เขาก็เสนอมาเนี่ยเป็นตัวเลขนี้แล้วก็ให้ทางตัวเอ็ดเวิร์ดนะครับ คิมแล้วก็สามท่านเนี่ยเป็นคน เป็นคนสายเนาะ ก็ ลองดูแล้วกันว่าจะ คิดว่าน่าจะผ่านนะครับ แล้วก็จะมีสามคนนี้เป็นหัวหอกใหญ่ในการรวบรวมทุกๆคนที่กระจัดกระจายอยู่นะครับ มาทำโปรเจกต์ให้เป็นรูปเป็นร่างนะครับ เราคิดผมคิดว่าน่าจะเห็นอะไรดีๆ ถ้าเกิดโปรเจกต์นี้ proposal นี้ผ่านเนาะก็น่าจะเห็นอะไรดีๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับ ตัว Terra Classic Chain นะครับ มีแนวทางแล้วก็ทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นเนาะ โอเค ผม อธิบายนิดหนึ่งแล้วกันในความคิดส่วนตัวเนาะก็คือใน Community Pool ที่ผมบอกว่ามันมีเงินอยู่พอสมควร แล้วก็มีการเติมเข้าทุกๆ epoch เนี่ย ถ้าเราไม่ทำอะไรมันเลย แล้วก็เหมือนเราเก็บเงินเอาไว้เฉยๆนะครับ นะครับ ไม่ได้ใช้เงินมัน ซึ่ง ผมมองว่า ใน proposal เนี่ยดีนะครับ มีการเสนอเข้ามาเพื่อที่จะใช้มันไปในทางที่ เหมาะที่ควรนะครับ โดยใช้ Community Vote เอา ฉะนั้นผมเหมือนว่าทิ้งไว้เฉยๆนะครับ เอาฝังดินไว้ ไม่มีประโยชน์ อันเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ แต่วันนี้เขาเสนอทีมเพื่อจัดสรรระบบเนาะ จัดการระบบแล้วก็ใช้เงินบางส่วน ก็ขอ Community นะครับในการในการใช้เงินตัวนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เห็นด้วยนะครับ ผมเห็นด้วย โอเค ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ที่จะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูเว็บไซต์นิดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับตัวอาจจะเป็นเรื่องของ episode ที่ ยี่สิบหก ที่ผมจะพยายามเล่าให้ฟัง นะครับ อันนี้เราไปดูกันสักนิดหนึ่งนะ วันนี้ก็เป็นเดี๋ยว update เรื่องของ transaction ไปด้วยเนาะ transaction วันนี้ก็ วันแรกที่มีเริ่มเป็น delegate นะ มันก็ อาจจะเข้ามาเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ปรับลดลงเนาะ ก็ตามตามระเบียบเนาะ ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมากนัก รวมถึง ยู เอส ที ซี ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนาะ ก็ on chain กลับมาเล็กน้อยนะครับ ก็ยังไม่ได้มีนัยยะอะไรมากเนาะ เราไปดูที่ governance นะครับ ที่ใช้โหวตกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่ามี เก้าสามหนึ่งหก มาด้วยนะครับ ก็เขียนเหมือนกันเลย ซึ่งไม่ใช่ตัวจริงเนาะ ตัวจริงก็จะเป็นตัว แปดแปดหนึ่งสาม นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยณปัจจุบันก็โหวตกันที่ เก้าแล้วนะ โหวตกันที่ เก้า นะครับ งดออกเสียงไป สอง คน นะครับ ก็คิดว่า น่าจะผ่านอย่างไม่มีประเด็นอะไรนะครับ แต่วันนี้ ผมอยาก จะมาโหวตเนาะ เดี๋ยวขอใส่พินสักครู่นะครับ วันนี้ที่อยากมาโหวตเพราะว่าผมค่อนข้างเห็นด้วย เพราะว่าการนำเงินมาใช้เนาะมันก็คือเหมือนคือการลงทุนเนาะ ก็ลงทุนใน Marketing ลงทุนในคนที่จะคอยมา drive คอยมาขับเคลื่อนให้ Terra Classic Chain ไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็เลยอยากจะ ร่วมเป็นหนึ่งในการโหวตเนาะ ก็กด submit ไปนะครับ โอ้หมุนติ้วเลย เดี๋ยวขออนุญาต refresh นะครับ โอเค อาจจะเออนิดนึงถ้าใครติดแบบผมก็สามารถ refresh ได้นะครับ แล้วก็ไป confirm ใน Ledger เนาะ โหวตนะครับโหวต proposal ตัวนี้ โอเค เรียบร้อย ก็โหวต yes ไปนะครับ โอเค ก็ถือว่าเราก็ได้แสดงจุดยืนเราเนาะ ก็ผมเห็นด้วย เพราะว่าจริงๆใจผม ถ้าใครเสนอ proposal สักตัวเนี่ย บอกว่าไอ้ที่ burn เนี่ย จริงๆแล้ว ผมมองว่าก็ดีนะครับที่เอาไป burn นะครับใน on chain เนาะ แต่ผมมองว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ burn ล่ะ ลองคิดภาพกลับกันเนาะ ไม่ burn ละเอา ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่จาก ศูนย์จุดสอง เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เข้า community pool เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไปเป็นเงินทุนให้ dev มาลงทุนใน chain จะดีไหมฮะ จะได้มี utility ที่ใช้ แต่นี้ก็เป็นความคิดผมคนเดียวเนาะ ซึ่งผมมองว่าการเผาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ Luna Classic ลดลงอย่างมีนัยยะหรอกนะครับ มันแค่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นว่ามันมีการเผาลดเผาลดลงเนาะ แต่ว่าถ้ามันไม่เอาไปเผา มันเอามาเอามาสร้างประโยชน์ ก็อาจจะดีก็ได้นะ แต่อันนี้ก็ไม่มีผิดมีถูกนะ ผมแค่ลองคิดในมุมกลับกันว่า ถ้าไม่เผาแล้วมันเอาไปทำให้เกิดประโยชน์ได้ไหม แล้วก็ไปผลักดันให้ off chain ที่ exchange อื่นที่ไม่ใช่ Binance อะทำเหมือน Binance เราก็จะได้ volume ที่เป็น burn off chain แบบนั้นมาก้อนหนึ่งทุกๆอาทิตย์เนาะ ส่วนส่วน on chain เราก็เอาไปทำให้ dev มาสร้างคุณค่าใน chain chain จะได้มีประโยชน์ อันนี้คือในมุมผมเนาะ ก็ไม่มีผิดมีถูกครับ ก็แสดงทัศนคติไปเนาะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่อาจจะเป็น episode ที่ ยี่สิบหก ที่อาจจะผมอาจจะเกริ่นไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เรื่องของ Alex for Child ที่ออกมาอยู่ใน Agora Classic ก็คือตาม route ปกติก็คือเอามาเสนอเนาะ สิ่งที่น่าสนใจของตัวนี้ก็คือ จัดตั้งทีมเหมือนกันนะครับทำกับตัวเอ็ดเวิร์ดคิมด้วยเนาะกับซาลาดาด้วย สิ่งที่น่าสนใจคือเขาบอกว่ามันมีการพูดคุยกับตุงโดควอนที่บอกว่ามันมีเงินลงทุนที่เป็น multi signature หก ท่านนะครับ ของเก่าเนาะที่เป็น หก ท่านนะครับ ที่มีเงินไปลงทุนใน off chain ก็คือพวก DeFi ต่างๆนะครับ ซึ่งเขาก็เขียนไว้ว่ามันมีเงินจำนวนหนึ่งประมาณ สี่ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็กระจายต่างๆใน <coughs> ใน DeFi พวกนี้นะครับ ที่เป็น off chain แล้วเขาก็บอกว่าถ้า proposal ตัวนี้ผ่านเนี่ย มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนคนถือกุญแจตัว multi signature ตัวนี้ได้ ให้เป็นของทีมของ Terra Classic ซึ่งเขาก็เสนอมาแหละว่า หก ท่านที่จะเสนอเนี่ย มันคือใครบ้างนะครับ คือคือท่านไหนบ้างนะครับ ก็แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของอีก สาม ท่านเข้าไปนะครับ เข้าไปร่วมนะครับ เข้าไป additional นะครับ สาม ท่านเข้าไปร่วมสายด้วยนะครับ เรื่องของ Luna DAO นะครับเซตเทนนะครับ แล้วก็ตัว Jack นะครับ อันนี้ผมไม่ไม่ไม่รู้จักนะครับ ก็จะรวมเป็นทั้งหมด เก้า ท่าน ถ้า proposal นี้ผ่านก็จะ ทำให้ได้เงิน สี่ ล้านไปนะครับ แต่ว่าเขามองว่าเอาไปจัดตั้งทีมนะครับ ในรายละเอียดเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นลามดราม่าอยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือว่า เขาให้นำเงินไปจ่าย เก้า ท่านนี้เป็นจำนวนเดือนละ ห้าพัน เหรียญ นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ฉะนั้นก็ยังเป็นที่ถกเถียงกัน ซึ่งเวกัสเนี่ยก็ออกมาชัดเจนว่าไม่เห็นด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าบทสรุปจะเป็นยังไง ซึ่ง การที่มาเสนอใน Agora Classic เนี่ย มันคือการทำให้ Community เข้ามาเห็นว่าสิ่งที่เขาคิดคืออะไร แล้วก็มีการคอมเมนต์กัน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่ต้องเข้า Agora ก่อน ถัดจากนี้ได้ข้อสรุปอะไรออกมา หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในตัว Original ตัวนี้บ้างนะ ก็จะถูกเสนอไปในตัว Proposal นั่นเอง ฉะนั้นก็จะถูกไปในตามระบบนะ ผมถือว่าตัวนี้เป็นค่อนข้างค่อนข้างถูกระบบ จะมีขัดแย้งอะไรกันบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับในของชุมชนอยู่แล้ว มีความเป็น Decentralized ก็แบบนี้แหละนะครับ โอเค วันนี้ ก็คง ก็คงประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็สามารถ เขียนคำถามทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ อย่าลืมว่าเรามีกลุ่ม Telegram นะครับ เอาไว้คุยนะครับ แล้วก็ปรึกษากันนะครับ เกี่ยวกับตัว Luna Classic นะครับ เข้าไปผมก็ทิ้งลิงก์แล้วหรือสแกนตัว คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ก็ได้ นะครับ ก็สามารถเข้าไปจอยและพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้คงไม่มีอะไรแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ ผลิตเนื้อหาดีๆต่อไปเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรละ สวัสดีครับ
ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง HaoEver Channel และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับ